โอเคครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับ แฟนเพจกลุ่มเอ้ยไม่ใช่แฟนเพจกลุ่มนี่ครับ <laughs> เฟซกลุ่มนะเฟซกลุ่มโปรชัยสอนสร้างสื่อโซเชียลนะครับ ซึ่งเพื่อนๆที่อยู่กันในกลุ่มนี้ ถ้ามีข้อสอบถามอะไรนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างสื่อโซเชียลนะหรือติดตรงไหนนะครับ ก็สามารถที่ตั้งคำถามเป็นโพสต์ได้เลยนะฮะตั้งคำถามเป็นโพสต์ซึ่งผมจะได้เข้ามาตอบและเพื่อนๆท่านอื่นก็จะได้ประโยชน์ไปด้วยนะครับผมรบกวนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ได้ชมวิดีโอบ้างแล้วเนี่ยแนะนำแชร์ไป ทางช่องทางเฟซของท่านก็ได้นะครับ หรือไปเชิญเพื่อนใหม่เข้ามานะครับ เพราะว่าตอนที่ผมตั้งกลุ่มนี้นะครับ อยากที่จะจะให้ทุกท่านที่เข้ามาร่วมกลุ่มนะครับ เชิญเพื่อนใหม่มาด้วยนะครับ แล้วก็แสดงความคิดเห็นแสดงคอมเมนต์ใน ในโพสต์ให้ผมที่ผมทำคลิปนี้หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจกันนะเพราะว่า เวลาผมทำคลิปนี้นะครับ ก็ใช้เวลาในการทำเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ต้องเซตอุปกรณ์ต่างๆนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะ มาสาธิตวิธีของการใช้งานในส่วนของแอปพลิเคชันแอปพลิเคชัน CapCut นะครับตัว CapCut เนี่ยผมเคยสอน หลายๆท่านไปนะครับ ทีนี้เนี่ยก็เลยผมบอกว่าเดี๋ยวจะลืมนะครับลืมแล้วเดี๋ยวผมจะมาสาธิตไว้ให้นะครับใน ในคลิปวิดีโอนะเอาเดี๋ยววันนี้ผมจะสาธิตกันเอาย่อๆสั้นๆ เอาเมนูง่ายๆครับ วันนี้ก็คือการการ แยกตัวของวิดีโอนะครับ ตัวเวลาเราไปถ่ายวิดีโอ footage มาแล้วเนี่ยเราต้องการเอามาเชื่อมต่อกับการที่เอามาแยกเนี่ยครับ อันนี้เราจะต้องทำอย่างไรนะครับ หลายท่านอาจจะลืมไปนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมกลับมาทบทวนกันให้อีกครั้งหนึ่งครับ โอเค เดี๋ยวผมไปที่หน้าจอ แสดงหน้าจอนะอ้าว ไปครับฉะนั้นหน้าจอผมก็จะมีสองหน้าจอหน้าจอตรงกลางตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการแสดงผลนะ เนื่องจากว่า ผมต้องการอยากให้ท่านเห็นวิธีการปฏิบัตินะครับ ก็คือเห็นเห็นนิ้วของผมด้วยว่าเออมันไปกดตรงปุ่มไหนปุ่มไหนครับ ก็จะมีอีกหน้าจอหนึ่งครับให้ ให้ทุกท่านดูว่าเอ้ยผมปฏิบัติอย่างไรนะครับอ้าวฉะนั้นเริ่มต้นเลยนะครับ ด้วยการไปที่แอปพลิเคชัน CapCut ของเรานะครับ โอ้มีลูกค้ามาพอดีเดี๋ยวผมตอบลูกค้าก่อนนะ อ่าอ่าไม่ใช่เหรอ อ่ายังไม่ใช่นะครับ อ๋อ ไอ เพจได้รับการอนุมัติโฆษณาอ้าวเดี๋ยวผมกลับไปที่แอปพลิเคชัน CapCut นะครับเดี๋ยวเราไปดู CapCut กันก่อนนะอ่าตัวนี้นะ CapCut นะครับสัญลักษณ์ของ CapCut เขียนอยู่แล้วว่า CapCut นะอ่าแล้วเรากดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้าไปอ่าเมื่อกี้ผมมีชิ้นงานที่สร้างอยู่นะ ลองดูนะครับ อ่า ตัวของ CapCut เวลาเราเข้ามาเนี่ยครับก็คือมีเมนูโปรเจกต์ใหม่นะให้เรานะครับเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่นะครับกดที่โปรเจกต์ใหม่นะ เสร็จแล้วเนี่ยครับลองใส่วิดีโอ footage เข้าไปสักชิ้นหนึ่งสมมติว่าผมใส่วิดีโอ footage ตัว นี้เข้าไปนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวของเครื่องมือนะที่สำคัญเลยในการที่จะ ที่จะใช้นะครับเดี๋ยวผมเอาปากกาแป๊บหนึ่งครับ อาจจะชี้ด้วยปากกามันอาจจะ ชัดเจนขึ้นนิดหนึ่งนะ อ่า เพื่อนๆดูนะเวลาเรา ทุกท่านดูนะครับตัวของ วิดีโอ footage ที่เราเอามาใส่ลงไปในไทม์ไลน์เนี่ยนะครับเพื่อที่จะจัดการนะจัดการก็คือจัดการอะไรนะจัดการตัดจัดการต่อจัดการแยกนะครับ เมนูที่เป็นแยกนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ ก่อนที่เราจะไป ก่อนที่เราจะไปแยกเนี่ยนะครับแน่นอนครับเวลา เราเข้ามาที่ หน้าการปฏิบัติตรงนี้นะครับ เราจะต้องแตะเข้าไปที่ชิ้นงาน footage นั้นก่อนนะครับวิดีโอ footage นั้นก่อนนะอ่าผมแตะเข้าไปในวิดีโอ footage ที่ผมกำลังจะต้องการจัดการนะ ถ้าไม่แตะนะตัวของเครื่องมือก็จะเป็นเครื่องมือหลักหน้าหลักเลยนะครับนะแต่พอเราแตะเข้าไปเนี่ยนะครับเครื่องมือเนี่ยเกิด เครื่องมืออีกหน้าขึ้นมานะครับเกิดเครื่องมือขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งนะเราจะเห็นได้ว่าเครื่องมือเกิดขึ้นมาอีกหน้าเพราะว่ามีลูกศรชี้กลับอยู่หนึ่ง หนึ่งลูกศรนะ หนึ่งลูกศรเนี่ยนะครับ อ่านั่นแสดงว่ามันยังมีเครื่องมือ ที่หน้าแรกอยู่นะครับกดครั้งหนึ่งนะก็จะไปเจอเครื่องมือที่ ที่หน้าแรกนะฮะ พอเราแตะไปที่ชิ้นงานก็จะเกิดเครื่องมือ อ่าหน้าที่สองขึ้นมาครับทีนี้ผมต้องการแยกชิ้นงานนะอ่าผมต้องการแยกที่อ่านาทีวินาทีที่สองนะครับผมก็เลื่อนตัวของไทม์ไลน์ของ footage ตัวนี้มาที่ อ่า วินาทีที่สองเราดูวินาทีที่สองตรงไหนครับนี่ไงครับมีวิดีโออ่าตัวของวินาทีของเขาเนี่ยครับปรากฏอยู่เนาะ อ่า เสร็จแล้วเนี่ยครับเราต้องการแยกใช่ไหมมันจะมี อ่าตัวของ เมนูเครื่องมือนะเครื่องมือในการแบ่งแยกนะครับคือตัวนี้เองครับดูทั้งสัญลักษณ์แล้วก็ตัวตัวของคำเขียนนะครับที่เราเขียนเขาเขียนไว้ว่าแบ่งแยกเรากดเข้าไปเลยครับปึ้งครับมันก็จะกลายเป็นการแยกวิดีโอออกเป็นสองชิ้นนะครับเมื่อกี้มีวิดีโอชิ้นเดียวใช่ไหมวิดีโอ footage ที่ผมเติมเข้ามาเนี่ยมีชิ้นเดียวแต่ตอนนี้มีสองชิ้นแล้วครับอ่าเพราะว่าเรามีการแยกนะในวินาทีที่สองนะในวินาทีที่สองตรงนี้นะครับเราแยกชิ้นงานออกไปเป็นสองชิ้นนะครับอ่าโอเคไหม นะเอาเอาตัวนี้ก่อนนะครับเอาเครื่องมือแบ่งแยกก่อนนะเอาเครื่องมือแบ่งแยกก่อนนะครับ กลับไปใหม่นะสมมุติว่าเพื่อนๆต้องการกลับไปที่ที่เดิมนะครับจากการที่เรายังไม่ได้แบ่งแยกนะอ่าเราใช้เครื่องมือนี้ก็ได้ครับคือ undo นะ คือยกเลิกการทำนะครับ ปึ๊บ อ่าอันนี้วิดีโอที่เคยแบ่งแยกไว้นะครับก็กลับคืนมาเป็นวิดีโอเดียวแล้ว นะ กลับคืนมาเป็นวิดีโอเดียวแล้วเพราะเราเพราะเราย้อนกลับ undo นะฮะทีนี้ถ้าเราต้องการอ่าโอเคเมื่อกี้ตัดผิดเราจะไปตัดที่วินาทีที่สี่เราเลื่อนไปนะครับไปวินาทีที่สี่ อ่าแล้วก็ไปใช้เครื่องมือแก้ไขก็ได้นะครับหรือว่าแตะที่ชิ้นงานก็ได้นะครับแตะที่ชิ้นงานนี้ก็ได้นะแล้วใช้เครื่องมือแบ่งแยกครับเปิ้งครับก็จะเกิด จุดแบ่งแยกขึ้นมาให้กับเราจุดนี้นะครับมันจะเป็นกรอบขาวๆอยู่อย่างนี้นะเอออันนี้นะเพราะฉะนั้นเอาเครื่องมือนี้เครื่องมือเดียวก่อนนะครับหลายท่านที่ทำไม่ได้นะครับเข้ามาแล้วไม่เจอว่าไอ้เครื่องมือมันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างไรนะครับไปไปทำอย่างนี้ก่อนฝึกแยกนะครับวิดีโอนี้ก่อนครับอ่า อ่าแล้วใช้เครื่องมือแบ่งแยกอย่างนี้ครับ อ่าครับเลื่อนไปนะครับไปแก้ไขนะแล้วก็ใช้เครื่องมือแบ่งแยกอย่างนี้ก็ได้นะครับ เลื่อนไปนะครับต้องการแบ่งแยกตรงไหนแบ่งแยกออกมาครับอ่าอย่างนี้ครับเห็นไหมผมแยกวิดีโอได้เป็นสิบชิ้นได้เลยทีเดียวนะครับแบบนี้นะครับ อ่ะก็ ทุกท่านน่าจะได้เพิ่มเติมนะวันนี้นะครับในเรื่องของการตัดต่อนะ สำหรับมือใหม่จริงๆครับหลายคนบอกว่าโอ้มาดูโปรชัยสอนนะครับ <laughs> ใช้เครื่องมือแค่แยกอย่างนี้เอาไปทีละจุดนะครับเอาไปทีละจุดแล้วเดี๋ยวคลิปอื่นๆที่ผมทำต่อเนื่องมาเนี่ยผมจะทำให้ดูของวิธีการ ปฏิบัติอย่างอื่นนะครับ นี่เป็นวิธีการในการที่จะทำคอนเทนต์นะถ้าถ้าเราทำคอนเทนต์ไม่ได้นะในเรื่องของการตัดแต่งรูปภาพนะแล้วก็ตัดต่อวิดีโอตรงนี้ถ้าเราทำไม่ได้เนี่ยเราก็จะไปทำคอนเทนต์กับสื่อโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ หรือว่าเว็บไซต์หรือว่า TikTok เนี่ยเราก็จะทำ ไม่ค่อยสนุกและก็ทำไม่ค่อยได้เช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นอ่ะเรามาเริ่มฝึกทำกันนะครับวิดีโอนี้น่าจะเป็นประโยชน์แล้วเพื่อนๆก็ผมฝาก มีคอมเมนต์มีแสดงความเห็นมีการถูกใจไว้นะครับแล้วก็อาจจะแชร์ไปให้เพื่อนๆของเราได้ไปเชิญเพื่อนใหม่ท่านอื่นนะครับมาร่วมกลุ่มก็ได้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับมาติดตามกันในคลิปวิดีโออื่นนะอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ